DJ Snake ลงรูปคู่ ลิซ่า Blackpink หรือ ลิซ่า ลลิษามโนบาล ทั่วโลกพากันต่างจับตามองกระเป๋าข้างกาย ไม่ใช่ Celine แต่เป็น Louis Vuitton หรืออยู่ในช่วงรอยต่อสัญญาแบรนด์แอมบาสเดอร์ เรียกเสียงฮือฮากระหึ่มโลก DJ Snake ดีเจระดับโลกได้โพสต์รูปภาพในอินสตาแกรมที่มีคนติดตามหลายสิบล้านคน ถ่ายคู่กับศิลปินสาวชาวไทยผู้ทรงอิทธิพล ลิซ่า Blackpink หรือ ลิซ่า ลลิษามโนบาล ซึ่งทั้งสองคนเคยร่วมงานกันในเพลง เอส จี โดยดีเจหนุ่มเป็นคนทาบทามและเคยประกาศตัวเป็น fanboy มาแล้ว รูปคู่ว่าทำตื่นตาแล้วแต่ชาวโซเชียลตาดียิ่งกว่าส่องกระเป๋าที่ลิซ่าถือข้างกาย ครั้งนี้ไม่ใช่แบรนด์คู่ใจอย่าง Celine กลับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ร่วมเครือ Louis Vuitton ซึ่งรุ่นที่ถืออยู่นี้คือ Louis Vuitton Nano Speedy Valentine's Edition สี Mochi Pink สีชมพูหวานพาสเทลทั้งใบกระเป๋าที่เหล่าตัวแม่ต่างพากันสะสม และตอนนี้ ไม่มีขายแล้วต้องซื้อในราคา resale เท่านั้น ซึ่งราคาราว แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทหรืออาจจะสูงกว่านั้น นับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่หลายคนต่างจับจ้อง เพราะลิซ่ามักจะสวมลุคแฟชั่นจากแบรนด์ดังอย่าง Celine ในฐานะ Global Brand Ambassador ซึ่งได้รับการแต่งตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ และทำให้แบรนด์ Celine สามารถกวาดยอดขายแบบก้าวกระโดดจนแฟชั่นนิสต์ทั่วโลกต่างต้องหามาใส่ตาม และทำให้กลายเป็นแบรนด์ที่กลับมาได้รับความนิยมระดับโลกอีกครั้ง ซึ่งการที่ลิซ่าถือกระเป๋าแบรนด์อื่นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีนั้น ทำให้คนต่างจับตามองการต่อสัญญากับแบรนด์นี้ และอีกมุมหนึ่งมีการสันนิษฐานว่า หรือนี่จะอยู่ในช่วงรอยต่อการต่อการต่อสัญญา เพราะ Celine และ Louis Vuitton ถือว่า เป็นแบรนด์ในเครือ แอล วี เอ็ม เอช เช่นกัน